Call in my phone หาหาแกนะ คุณจุกกู้ ผมจะถามไม่ได้ชัดว่าแกโดนใบอะไรไงไม่งั้นผมเหงาไง ไม่มีเขาอยู่เนี่ยมันเหงาเหลือเกินนะ คิดว่าเขาจะรับไหม นั่นไง สวัสดีครับ
ใช่ครับ
อันนี้ stream อยู่ครับ
ครับ
เอ่อมีซาม่าเขาถามอยู่ครับว่าอันเนี้ยโดนใบอะไรครับ
พี่พูดตรงๆนะน้องพี่ไม่ได้กลับไปแล้ว
ทำไมครับ
พี่โดนใบโหระพา ใบผักบุ้ง ใบผักกาด
เปิดกล้องนะครับวันนี้อันนี้อันเอา โอเค ชัดนะครับคนดู ชัดนะครับคนดู โอเคนะ เอ้าขอโดนใบครับ
ดีนะอาเต๋อ
เหี้ยกูเหนื่อยวะเหี้ย เหนื่อยแบบ เหนื่อยกับแบบ วันวันหนึ่งเนาะ
เสื้ออะไรอ่ะ ของแก๊งเหรอหรือว่าของใครอ่ะ
ขอบคุณพี่เลนี่นะครับสามเดือนขอบคุณครับ
ชินจัง
ป้าชินจังอ่ะ
ใช่พี่ผู้ครอบครัวผมพี่
เพื่ออะไรอ่ะ
ใช่เหรอครอบครัวมึงเหรอ
ใช่ลงกับเพื่อน
ครอบครัวมึงเหรอไอเจ
ใช่พี่ลงกับเพื่อน
ใช่เหรอเย็ดชินจังไม่ใช่การ์ตูนแต่เป็นความรู้สึกเย็ด
<laughs>
ไอเฮียมึงดูมึงดูหนังมากไปปะเนี่ยไอเฮียไอเจ
โอ้โห
มีใครบ้างครอบครัวมึงมีกี่คน
มี สิบกว่าคนพี่
ใช่เหรอ อยู่ที่เมืองเนี้ยนะ
ใช่พี่ ใช่ใช่พี่ทำกับเพื่อนพี่
เฮีย เทียโดแล้วเสียเท่าไหร่อ่ะเสียไปเท่าไหร่
ห้าล้านหนึ่งพี่ล้านหนึ่ง
เฮีย
อ่านกันออกพี่
เฮ้ยกูช่วยไอ้แหนมกูทำกูพาไอ้แหนมทำเสื้อเดียวอะ ไอ้แหนมอยู่วะ
เสื้ออะไร
ใส่เสื้อยืดเฉยๆเว้ยทำแบบเอาไว้ใส่เดี๋ยวคิดก่อนว่าเอาลายเลย ไหนเด็กทำให้ ต่อไปนี้ถ้าใครมีสาว ถ้ามึงโดนออกแก๊งไม่มีใครช่วยมึงนะเว้ยน้อง
เออฟังมันนะเจ
มึงด้วยพี่
ไม่มีครับ
เซตเราถ้าใครมีสาวอะ
ไม่มีหรอก
แต่กูไม่มีอยู่ละ
มึงไม่เปลี่ยนชุดไง
เออผมจะมาเปลี่ยนชุด
โสดร้อย เฮ้ยลืม ตัดโมแตกเฮียลืมเปลี่ยนชุด ผมไม่มีแล้วครับทรงสาวอะ ไรละครับการที่จะมีแฟนไรละครับไรละไรละไรละครับผมพูดตรงๆครับ ไรละครับผมผมบอกให้
ไม่ใช่พี่
ไรละครับไรละ
มันไปอากาศมันร้อนพี่
ปะ let's go
ครับพี่ชาย
เอ้ยแหนมอยู่ไหนแหนม
ครับผม
อยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ไปหา เอ้ามันเป็นไหนมันเป็นเฮียไม่รับวะ อยู่ไหนอยู่ไหน
ฮัลโหลครับพี่
อยู่ไหน
ครับพี่พี่อยู่ไหน
เฮ้ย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 
อยู่ไหนแหนม
ครับครับผมเพิ่งออกมาพี่อยู่ไหนพี่ชาย
เดี๋ยวพี่ไปหาน้องพี่มีเรื่องจะคุยด้วย
ผับริมเลนะพี่
ทำริมเลยฮะเออเดี๋ยวไปหา หวยเอ้ยใครมีรถสี่ไหม
ได้ไหม
ใครมีรถสี่ปะ
เจเจเจนีออนเจ
เอาแบบรถแรงไหม
เอารถแรงเลยพี่ชาย
รถแรงๆเลยป่ะ
ใช่
ไม่มี
พูดเออพูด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 เพื่ออะไรอันนี้คุณเอนโด
ก็ถามดูไงเผื่อแบบไม่เอารถแดงไม่รู้
อ๋อโอเคพี่เลิฟโอเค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 พี่เลิฟ
เติมน้ำมันไม่ได้ใช่ไหม
เออปั๊มยังไม่มา
โอเคเขายังไม่ได้ลงทอยเราเนาะ
ขับเองขับเอง คิดถึงแฟนผมเปล่ามาตินอะไปไหนอะ
มาดึก
มาดึกอะช่วงเนี้ย
อ่าช่วงนี้มาดึกพี่
ใช่ใช่
ไม่ค่อยได้หอมแก้มมาเลยนะช่วงเนี้ย
แต่เวลาหอมหอมไง
คิดถึงก็ทักไม่ทักรักไม่เกิดจบ
อะไรนะ
เวลาหอมหอมไง
ฮะ
เวลาหอมหอมยังไง
อย่าปัญญาอ่อนปื๊ดมันทำไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้หอมจริงๆอะ
อ่าเดี๋ยวทำทำให้ดูหน่อย
มันทำไม่ได้มึงอย่าปัญญาอ่อนพี่
โอเค
คิดถึงปื๊ดอะเอ้ยไม่ใช่ดิคิดถึงมาตินอะ
ผมคิดถึงเหมือนกัน
อย่าปัญญาอ่อนพี่กูพูดผิด คนที่แบบว่ามันมันไม่มีใจให้พี่น้องอะนะมันไม่สมควรได้รับความรักจากใครหรอก ไปรักเมียมึงนู่นพี่
แต่ตอนพี่น้องเดือดร้อนพื้นก็มาตลอดอ่ะ
ไป ติดแบบ ติดแบบเหมือนแบบเหมือนใครไม่รู้ดาบในช่อง ไม่ได้ว่าใครนะนี่ ทำไรแหนม
เพิ่งเข้ามาพี่ชาย
ดูกัญชาอย่างมันเนี่ย
อยากเลยพี่ชาย เราค่อยเติมตอนแบบมีมีแบบมีมีนักรบแบบมีศึกอะ
ทำเสื้อยืดใส่ไหมแหนม เอาไหมเดี๋ยวพี่คิด reference ฮะ
เสื้อยืดเลยพี่
เสื้อยืดแบบธรรมดาเฉยๆเนี่ยแบบเนี้ย แต่เป็นดำเข้ม เอาไหมแหนม
มันมันจะเป็นยังไงอะพี่ผมงง
เออเดี๋ยวก็บอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกทีหลัง แล้วเป็นไงเนี่ยมึงได้บ้านได้ได้บ้านยังเป็นไง
ยังยังเลยพี่ส่วนใหญ่เขาขายคืนนายกไปหมดแล้วผมน่าจะรอประมูลเลย
นี่มันมีนี่มีฟาเต้กำลังจะยุบแก๊ง
ใช่ใช่พี่เขาขายผมไปถามมาแล้วตอนแรกผมกำลังจะคุยแต่เขาบอกว่าขายคืนนายกไปแล้ว
ขายไปแล้วเหรอแก๊งยังไม่ยุบเลยนะ
ใช่ครับผมเห็นผมไปถามใครมาเขาไปถามฟาเตสเขาบอกว่าขายคืนเอ็กไปแล้ว ผมก็เลยน่าจะหาต่อ
ใช่หรอ
ใช่ครับหรือไม่ก็น่าจะรอประมูลนะครับพี่เพราะผมน่าจะแบบอยากได้ที่ดีดีจริงๆอะไรนะครับ
แล้วบอกแล้วบอก บอกพี่แจ็คยัง บอกพี่แจ็คยัง
บอกพี่ บอกบอกแล้วครับบอกแล้ว
แล้วเขาว่าไง
เขาไม่ได้คุยเรื่องนั้นเลยครับพี่
แล้วแก๊งเป็นเป็นไงบ้างไรไม่กี่คนละ เป็นไร
นิดนึงพี่มันต้องขาสั่นไงผมขาสั่น
มีกี่คนละแก๊ง
ผมมีประมาณยี่สิบครับพี่ยี่สิบ
ยี่สิบ
กำลังมีมีคนทักมาแต่ว่าผมอยากลองดูเขาไปเรื่อยๆว่าเขาอยากเข้าจริงหรือเปล่าไงเดี๋ยวเอามากลัวแบบ เข้ามาแล้วก็เข้ามาแล้วก็ป้า
ทำไมกี่คน
ยังยังไม่ได้รับเลยพี่แต่ว่า มีคนที่น่าเข้าอยู่ คนหนึ่ง เขาเขาเขาเป็นเลขาจู จูวอนจูออนอะไรสักอย่าง
ชื่ออะไร
จูโฮเหรอหรือว่าผู้หญิง
ผู้ผู้หญิงครับพี่เขาเป็นเลขาคนชื่อจูออนจูอะไรครับพี่
เฮ้ย
น่าจะ
อ๋อ
เอาดีแหนม
ใช่เขาบอกว่า ผมคุยเขาเขาบอกอยากมาลอง
ผู้หญิงทำไปเยอะปะ
ผู้หญิงไม่เยอะครับแต่ มีคนหนึ่งแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าแก๊งผมเช่ารถจูวอนจูอะไรเยอะเขามาเข้าแก๊งผมมาดูหรือเปล่าว่าพวกผมจะบิดรถหรือจะบิดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เกี่ยวหรอกเออแต่แต่ก็ดีนะที่มึงคิดอย่างเงี้ย
พูดถึงแอตตันแกงมันยังไม่คืนเลยนะ
พี่ผม
เอ้ยแต่มึงดีนะที่มึงแบบรอบคอบอะแหนมโตขึ้นเยอะเลยว่ะ
ได้พี่ชายผมไง
ดู ดูกระชายยัง
ยังผมยังผมออกผมไว้ดูเวลาออกศึกพี่ชาย
อ๋อออกศึกเมื่อไหร่ก็คือ
เวลาออกศึกคือใช่เวลาออกศึกคือเวลาออกศึกกับพวกพี่เนี่ยคือผมบ่อยมาก
ดูหัวมันแล่นเหรอหัวมันแล่น
ใช่เหรอ
ใช่คือใช่มันคือพิ้วเลย
หรืออะไร
ได้ข่าวว่ามันตีกับเราไปนี่ฮะ
เวลาผมโดนแทงผม
ที่กับเราไปพี่
แล้วแล้วเป็นไงใครชนะ
พิ้วไปเลย
เราชนะดิสิบศูนย์
โอ้โห ใครอะพี่
ทำไมแหนมเป็นไรอ๋อบ้านเหรอขาดเรื่องบ้าน
นั่นเราเราเราก็ไม่ได้เล่นบ้านพี่
มันไม่ได้เล่นบ้านเขาไม่เล่นบ้านด้วยไหวเลย
อ้าว
โอ้ผมว่าไฟท์พวกพี่แบบประสบการณ์หนาแน่นอะ ไฟท์พวกผมต้องอีกเยอะเลยต้องต้องสั่งสอนคนอะต้องเอาไม้เรียวตีกันหน่อยอะ
<laughs> มาอร่อยปะเวลาดูดกัญชาเนี่ย <laughs> มันยิ้มอยู่ <laughs> มันยิ้ม <laughs> มันยิ้มอยู่
ไม่รู้อ่ะพี่ พี่ดูดด้วยไหมล่ะ
ไม่เอาน้องไม่เอาน้องพี่ไม่พี่ไม่ลองของพวกนี้
เลิกแล้วล่ะถ้าพี่ไม่รักผมก็ไม่เลิกเลยอ่ะผมไม่ชอบละพวกนี้มันไม่ดีเว้ย
เออ เอางี้เดี๋ยวพี่คอคอไปเองโยนทิ้งให้พี่ให้พี่ดูได้ปะล่ะ แบบปลาโหลอ่ะปลาโหลให้แตกอ่ะสกูไปดูอ่ะได้ปะล่ะแหนม
ใจเย็นก่อนไหมพี่ชาย เอ้ย
เอา แล้วบอกเลิก
ไอ้ก็เลิกวันนี้พรุ่งนี้ค่อยดูดใหม่ไง
แล้วปลาโหลได้ปะปลาโหลทิ้งได้ปะล่ะ
ไอพี่มันก็มีค่านะผมเคยโดนไปแล้วเด็
ไม่เป็นไรเอาก็เราเลือกที่จะเลิกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เออพี่ อันนี้ผม
เอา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 เป็นมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไรแหนม
ไม่ก็คนติดติ่มหัดเดินเป็นรุ่นใหญ่มันก็ต้องแบบนี้เลยพี่มันติดติดขัดขัดนิดนึงคนเรามันก็ต้องซ้อมพูดไงช่วงนี้ผมพูดไม่ค่อยคล่องด้วยดิ
หรอ
ใช่ผม สั่นๆยังไม่รู้พี่ชาย
พี่ว่ามันติดขัดหรือว่ามันขัดของวะ
เป็นอะไรอ่ะ
ลิ้นมึงแข็งเหรอหรือว่าอะไร
ลิ้นมันแข็งไงไอ้แหนม อะไรเฮียนี่อยู่ว่าไอ้เฮียปัญญาอ่อนเสียการอ่ะมันทักกูมันทักว่าโวยวายอะไรไม่รู้เนี่ยมึงรู้ปะ
แต่
อะไรเนี่ย
ทักไปหาพี่ว่าอะไร
พี่อยู่ไหมผมมีเรื่องด่าแกโดนด่าแก๊งแตกพี่ก็พิมพ์ว่าฮ่าฮ่าฮ่าใครวะ มันบอกว่าของจริงด้วยไม่ได้โกหกมาคุยทีซีแต่ทีซีไม่ให้เล่น
อ๋อ
พี่พี่ถามว่าเป็นไงบ้างสรุป ให้ฟังหน่อย แล้วมันบอกว่าไอ้แหนมข้างไม่ได้อะไรเลยพี่แหนมข้างด้วยมันไม่ยอมแล้วมันก็ถ่ายรูปเองมาไอ้แหนม อยู่ทีซีอ่ะ
เออ มันมาบอกมันเออน้องผมเข้าคุกใช่ไหม แล้วมันมีแก๊งแก๊งเอสเออะแก๊งสีชมพูอะครับพี่เขามาบอกมาถามน้องผมว่า เอส สี่ นี่แก๊งใกล้แตกแล้วเหรอคะเห็นเขาบอกกันมา
อืม
อืมแล้วผมก็เอาเรื่องเนี้ยไปหาแต่ว่าผมผมมาดันแบบไม่คือพวกผมอะไม่มีประสบการณ์ไงไม่รู้ต้องทำไงผมก็ไปบอกว่าเขาใส่เกราะอะผมก็เลยบอกว่าเออผมจำแค่เกราะเขาผมอยากเอาแก๊งเขาอะ เพราะว่าแก๊งเขาด่าผมผมก็แค้นแก๊งเขาอะแต่เขาก็แบบเออไม่เอาไม่เอาต้องหาตัวคนที่ทำ จะไปหาตัวคนที่ทำไงคนที่ใส่ก็คือเกาะผมผมผมไม่รู้ว่าผมแพ้ชนะนะแต่ผมอยากเอากับมันอะเพราะมันมันมาด่าแก๊งแตกผมคิดว่ามันแรงเกิน
ให้กูเกณฑ์คนมาให้ปะล่ะคนในแก๊งมึงอ่ะเอาสี่สิบคนอ่ะเอาไหมล่ะ
ได้แก๊งผมเป็นแบบ เอานักนักรบเลยเหรอ
เออ กูแก๊งมึงแบบ น่าอยู่ได้ยาวอ่ะเพราะมึงแบบไม่ค่อยสนอะไรอยู่แล้วอะนิสัยมึงอ่ะกูชอบอยู่นะเท่ดี
เขามาบอกแก๊งผมแตกอ่ะในความคิดผมคือนะมาด่าแก๊งกูแตกมึงเอากับกูสักหน่อยเลยไหม แบบก่อนก่อน ก่อนจะจากอ่ะเธอไม่ต้องมากล่อมประสาทอ่ะสักหน่อยอ่ะ
อะไรเนี่ยมึงสลานมาเลยไง
เอ้ยแต่กระจริงแหนมมันด่าไม่ได้จริงปะล่ะไอ้เหี้ยแก๊งเรายังอยู่อ่ะจริงปะล่ะ
อืม
อยู่ตลอดอะอยู่อยู่เอาไงว่าแก๊งแก๊งยังอยู่ให้เห็นอะจริงปะล่ะอันแหนมให้พูดพูดถูกปะล่ะ
ผมอยากได้ประสบการณ์ด้วย อืม
อยู่ให้เห็นอะแล้วแล้วแก๊งมันอะทำอะไร มีให้เห็นปะ มึงก็ใส่ชุดตลอดจริงปะล่ะ
อย่างน้อยแก๊งมึงก็ตีกับแก๊งกูไปละ
อืม ก็คือผมเอาตรงๆ
ถูก
แก๊งอื่นยังไม่เคยตีเลย
อ่ะผม คือคือผมไปบอกเขาว่าเออจะมาตีมันจะมาหาพวกผมตอนไหนก็พร้อมก็มาเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าผมแบบเป็นคนที่แบบเออเออมันอาจจะมาแบบตอนที่เราไม่พร้อมหรืออะไรต่างๆแหละแต่ว่าผมอยากให้รู้ว่าเออแม่งเออมึงมาด่าอย่างงี้แก๊งกูก็พร้อมสู้กับมึงตลอดนะ
พี่ดูแต่แต่ที่มันแต่ที่สายสี่เก่งคือมันกล้าตีกับเรานะ
ใช่
ถ้าเป็นแก๊งอื่นคือแบบว่าจะจะเลี่ยงนะแบบไม่กล้าตีแบบเพราะเอ้ยไม่เอาพี่ไว้ก่อนครับของไม่มีอะไรเงี้ยมันกลัวเว้ย
ประสบการณ์พี่เหมือนเอาเหมือนเอาของซื้อประสบการณ์อะ
เออแนวแก๊งมึงแบบไอ้นี่นะเว้ย แล้วคนนะไม่กี่คนตอนน่ะ
คนนั่นแหละพี่ยี่สิบเลยผมกำลังรับเพิ่มมาเรื่อยๆตอนนี้ก็ ดูคนผมอยากดูดีๆอะผมไม่อยากเอาคนบางคนไม่ใช่ใช่ผมอยากได้คนที่มันออนเวลาพอๆพวกผมไงเวลาเล่นมันจะได้เล่นเวลาพวกผมอ่ะเพราะพวกผมก็เล่นแบบมันมันเป็นคนที่แบบเล่นจนถึงเวลาปกติเหมือนอารมณ์ประมาณพวกผมเล่นจนถึงได้ถึงสี่ตีสี่ตีห้า
ยี่สิบออนตลอดอ่ะ
ประมาณนี้หรือไม่ก็ถ้าสมมติคนลากยาวมันก็จะมีประมาณสิบกว่าคนผู้แต่ว่าผมพวกผมก็เลยไม่ค่อยลากกันถึงนี่เท่าไหร่เพราะเคสมันไม่ค่อยถึงเลยแหละพี่แป๊บเดียวก็ตายหากันหมดละ
เออ
ผมชอบนะเวลาเล่นพวกกับพวกพี่หรือเล่นกับใครอะแพ้อะไรหรือโดนอะไรมามันสนุกดีว่ะมันรู้สึกว่าเออเฮีย แม่งเพิ่งโดนว่ะรอบหน้ากูแก้ไงดีวะอะไรเงี้ย ลงประมาณนั้นเลยแล้วก็นั่งมานั่งทำของมานั่งอะไรคิดว่าเราต้องทำอะไรต่อ
เออ ก็แต่แก๊งมึงดูแบบมี passion ดีว่ะแหนม ต่อไปคืออะไรผลงานต่อไป
ไปถ้าจะรอรับ เอส เอ เลยพี่ เพราะว่าผมคิดว่าผมจะรอจนถึง หลังสงกรานต์ถ้าเขาไม่มาผมก็คงไม่รอเขาแล้วแหละก็ไป
แล้วแก๊งมีกี่คน
แก๊งมีประมาณยี่สิบครับยี่สิบกว่าก็หลังสงกรานต์น่าจะรับไปเรื่อยๆผมอยากทำเป้าหมายให้ถึงประมาณสัก ไม่ต้องถึงสามสิบแต่
Sound muted.
ค่าแค่ถึงยี่สิบห้าก็ได้พี่ผมสำหรับผมนะ
Channel switched.
แบบขยับไปทีละนิดแต่ว่าอยากได้คนที่มันชัวร์ๆจริงๆอ่ะแต่ไม่อยาก
Sound muted.
อ๋อ
ขยับมาแบบเยอะเกินแบบได้คนแบบไม่ชัวร์
ก็คือมึงจะบอกว่าถ้ามึงอ่ะรับให้เต็มสี่สิบอะมารับได้ถูกไหมแต่หาคนไว้ใจมันยากถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่ผมอารมณ์เหมือนผมรู้สึกว่าเออถ้าเอาเขาเข้ามาเป็นแก๊งเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
คือตอนเนี้ยคือคือ ก็คือตอนเนี้ยเองสามารถรับคนให้เต็มสี่สิบได้เลยถูกไหมแต่อยากดูคนชัวร์ๆที่แบบว่าอยากอยู่ก็อยากแบบว่า
ผมผมผมคิดว่าผมรับเข้ามารับได้เพราะว่ามีคนทักมาแต่ว่าผมไม่ผมไม่กล้ารับแบบเออเอามาเลยเอามาเลยเพราะ
ให้เต็มเออ
ผมไม่อยากแบบถ้าสมมติมันมีปัญหากับแก๊งอะคนรับมาก็คือผมอะไรเงี้ย
ที่ผ่านมาอะเดี๋ยวเป็นเหมือนที่ผ่านมา
ไม่ใช่เดี๋ยวมันเป็นเหมือนที่ผ่านมาผมกลัวด้วยพี่ผมเข็ดแล้ว
ถ้าทุกแก๊งในเมืองคิดแบบนี้นะมันแน่
เลยต้องดูว่าเออเขาอยากเข้าจริงๆเปล่าเพราะว่าแก๊งผมก็ไม่ได้เป็นแก๊งเดียวในประเทศเนี้ยเผื่อเขาสนใจแก๊งอื่นก็ไปแก๊งอื่นก็ได้ผมไม่ได้ซีนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าใครมาแก๊งผมผมก็พาเล่นในแบบของแก๊งผมถ้าคุณไปแก๊งอื่นก็เล่นในแบบของแก๊งเขาแค่นั้นเอง ถ้ามาแก๊งผม
อืม
ย่า
ก็ผมก็จะพาลุยของผมผม
เฮ้ยอันนี้อันนี้ความคิดผู้นำจริงนะ
เหมือนพี่สมัยหนุ่มๆเลยว่ะอาเธอร์
เออที่พี่ดูดม้าปะ
เออนั่นแหละ
ไม่ใช่อะ
วันละสองเมตร
พี่ไม่แบ่ง
ดูดม้าตอน
อะไรอ่ะ
ผมดูดด้วยล่ะ
ดูด ดูดม้าตอนอายุสิบหกอ่ะแล้วแบบไม่ทำอะไรเลยอ่ะไปนั่งทำงานอยู่ปั๊มหลอดอ่ะใช่ไหมพี่
ใช่ ดูสองขาอีกสองขาเก็บไว้ให้เดิน อะไร
พี่เล่นไม่หยุดเลยดิพี่
เดินทั้งวันอ่ะ
เราเล่นครับเราเล่นเราเล่นนะพี่ชาย เฮ้ยแต่ความคิดมึงก็ดีอยู่ไอ้แหนม
ไม่ผมว่าผมไม่ดีหรอกพี่ผมว่าก็บ้าๆบอๆไปเรื่อยๆของผมนี่แหละ
ได้อยู่อ่ะ
ผมว่านะ ผมก็บ้าๆบอๆผมรู้สึกอะเอาพี่เชื่อไหมถ้าผมเล่น story กับใครก็ตามอะแล้วถ้าสมมติผมเครียดนะ น้องมันก็จะเครียดตามเว้ย ผมก็ต้องเล่นให้สนุก
เอออันนี้อันนี้อันนี้ถูกอันนี้ถูก
ไอ้เหี้ยแต่ถ้าสมมติเราเล่นให้สนุกเว้ยน้องมันก็จะสนุกเว้ยแล้วเราค่อยมาจบปุ๊บแล้วเรามาบอกว่ามึงผิดพลาดตรงไหนมึงพลาดตรงไหนมึงต้องการอะไรสิ่งที่มึงขาดคืออะไรเล่นคือรู้เลยปืนคือมึงขาดนะมึงเล่นอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ช่วยเคสเพื่อนไม่ได้นะรู้เลยคือจบหนึ่งคืนเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกอยากให้มันเล่นเอาเราสนุกเลย
เออ
เฮีย
มาเล่นไหนๆก็เล่นแล้วแต่ของมึงเสียกันน้องแบบเสียไปเลยแต่ว่ายิ้มแย้มกับน้องก็พอถ้าสูมานั่งบึ้งนั่งเครียดว่าไอ้เหี้ยแก๊งกูต้องชนะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ความคิดแม่งดีว่ะ
มันแก๊งไม่ผมไม่ผมรู้สึกว่าทุกคนที่เข้ามาหาผมมันครอบครัวมันไม่สามารถบอกเขาไม่สามารถทำให้เขาเป็นพระเจ้าแบบชนะทุกแก๊งได้หรอกผมสำหรับผมนะให้มันแบบเรียนรู้ด้วยการประสบการณ์ที่เราเจอดิอ่ะ ประสบการณ์ผมว่ามันสอน
เออต้องงี้แหละแหนมน้องเออต้องงี้แหละ
โดนที่อะไรโดนส้นตีนนี่แหละมันเป็นประสบการณ์
ดูน้อง
เออ เฮียคิดคิดถูกว่ะที่เจอเองอ่ะแหนม
เฮียความคิดแม่งดีจัดอ่ะ กลัวไม่ได้จะเก่งใช่ป่ะน้อง
อารมณ์ ที่ที่ผมคิดนะผมคิดว่าผมอยากซื้อบ้านถ้าสมมติ เอส เอ ไม่มาเล่นกับผมผมก็น่าจะไปเล่นหาเล่นกับแก๊งอื่นอะเล่นเรื่อยๆสำหรับผมอะเล่นเพื่อให้ผมมี skill play หรือว่ามีประสบการณ์ให้มากขึ้นกันเรื่อยๆกับพวกผมแล้วก็จะไต่ไปเรื่อยๆเพื่อให้พวกผม คือผมผมอยากลองผิดลองถูกอะไม่รู้ว่าแก๊งไหนเขาเป็นแก๊งอะไรผมรู้นะทุกแก๊งเขาเก่งหมดเลยเว้ยแต่ผมแค่รู้สึกว่าเออไอ้เหี้ยแก๊งเขาเก่งว่ะกูอยากลองว่ะยิ่งเจอกับพวกพี่ผมยิ่งชอบนะว่าอุ้ยเหี้ยแก๊งเขาอยู่แนวหน้าเลยว่ะเรามาเจอเขาเราได้ประสบการณ์เยอะเราเล่นไปเลยเสียอะไรมึงจะไปคิดเรื่องเสียทำไมเสียมาเราหาใหม่ได้เว้ยแต่ว่าประสบการณ์อะไม่รู้มึงจะได้อีกวันไหนอะ ถ้าสมมติเราไม่ได้เล่นกับเขาอะถูกปะล่ะ ไปเจอศึกนู่นศึกนี่ศึกนั่นอีกแย่ผมรู้สึกว่าเออไหนไหนไหนเขามาเล่นเราก็เล่นเลยสนุกสนุก ต้องซีเรียส
พี่เบิร์ด
เออแต่มึงมึงก็ต้องแบบรักษาความกล้าเล่นนี้นี่ไว้ด้วยนะเว้ย
ดูไปดิ
แบบตลอดตลอดไปแบบจนถึงแบบ วันที่มึงใหญ่โตอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวผม
ผมผมผมว่าน่าจะจนผมผมคิดว่าผมจะเป็นบ้าๆอย่างนี้ของผมจนผมน่าจะพักเลยแหละไม่งั้นถ้าสมมติผมไม่บ้าๆอย่างนี้หรือซึมๆอ่ะผมกลัวน้องมันไม่มีอารมณ์อะไรกับผมผมคิดว่าผมบ้าๆอย่างนี้แต่ถ้าโดนส้นตีนน้องมันก็ชอบ
อ่ะอ่ะอันอันอันนี้ถามตรงๆที่แบบบ้าๆอย่างเงี้ยมีตัวช่วยไหม
อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวช่วยให้ดูใช่ไหม
ตัวช่วยอยู่ข้างมือใช่ไหมน้อง อยู่ข้างโต๊ะเลยว่าตัวช่วยเอง
พี่พี่รู้จักสายเขียวอัลฟาไหม
อ่าอ่าอ่าเข้าใจอยู่